เป็นร้านขายแว่นนะคะแต่ว่าใช่แต่ว่าแจกแว่นค่ะแจกแว่นให้กับผู้ยากไร้นะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งวัดสายตาแล้วก็ออกมาเป็นประกอบแว่นออกมาเป็นแว่นที่ใช้ได้อย่างนี้เลยฟรีเลยค่ะ
โอ้
แจกมาแล้ว ยี่สิบ ปีนะคะอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะคุณป้อมและคุณเล็กค่
อุ้ย
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือสำหรับคุณตาต้านะคะ
โอ้วันนี้วันนี้ขนขนแว่นมาด้วย
ใช่สวัสดี
นิดหน่อย
อุ้ย
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
งั้นงั้นเราต้องถอดแว่นของเราก่อนหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
แว่นยังเห็นชัดดีไหมคะพี่หนุ่ม
ยืนทางนี้ค่ะยืนทางนี้เปิดตัวกับหนู
โอเค
คือหลายๆท่านนะน่าจะเคยได้ยินโฆษณาใช่ไหมคะ
ครับผม
ลุงโป่งลุงโป่งแว่นตา
เป็นตาคนจน
คนจนค่ะ
คนจน
ครับ
อ่
อ่า
ผม
ใช่แจกมาตลอดระยะเวลา
า
ยี่สิบ ปีเลย
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบแปดปี
ยี่สิบแปดฮะ
ใช่
ยี่สิบแปดปี
ยี่สิบแปดค่ะ
ก็จะ สามสิบ ปีแล้วนะคะก็ต้องถามพี่ป้อมว่าจุดเริ่มต้นของลุงโป่งแว่นตาคนจนเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ครับ
เอ่อ คุณลุงโป่งแก แกเป็นคนเป็นแพทย์ประจำตำบลนะคะ
ค่ะ
แล้วแกชอบช่วยเหลือคน
นี่ลุงโป่ง
อ่า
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 แจกยาแจกของ
ค่ะ ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือ
อ่า ชอบทำบุญ ใช่ค่ะ
แล้วเกิดเหตุอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการนี้เลยคะ
อ่า มี มีคุณครูก็พาเด็ก เด็กมาสองคน
ค่ะ
ตัดแว่นให้ ทีนี้เงินไม่พอ
อือฮะ
แกก็เลย ลุงโป่งก็เลยตัดให้ฟรีไปหนึ่งอัน แล้วก็เคย
อ๋อ
แกก็เลยคิดถึงว่า เออ คนต้องการใช้แว่น
ก็มีเยอะเนาะ
จำเป็นมากๆอ่า ใช่เป็นคน
อืม
คนน่ะสายตาสั้นก็เยอะสายตายาวก็เยอะ
สายตายาวก็เยอะ
อืมแล้วถ้าไม่มีเงินเนี่ย
เออคนอาจจะแบบ
เราก็ไม่เห็นแสงสว่าง ลุงโป่งก็เลย
คือจริงๆนะคุณผู้ชมถ้าเกิดใครอ่ะแบบไม่เคยใส่แว่นนะอาจจะไม่รู้แต่ว่าสำหรับคนที่เนาะใช่ไหมคือลืมตาขึ้นมาแล้วแบบมันมัวมัวแล้วทำมาหากินไม่ได้เลยบางครั้งใช่ก็ต้องแลกกันว่าเงินก้อนนี้จะเอาไปซื้อข้าวกินหรือเงินก้อนนี้จะมาซื้อแว่นมันบีบหัวใจนะ
ใช่ ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่แล้วแว่นเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ถูกๆนะ
ถูกไหม ใช
ยิ่งแบบเป็นแว่นกับแว่นสายตา
่ ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
เออ
หาเช้ากินข้ามมันฉันจะเอาเงินจากไหนถูกไหม
จริงซึ่งจุดเริ่มต้นก็คือว่านะวันนั้นน่ะคุณครูเขาก็หับแว่นให้นักเรียนคือแบ่งกันน่ะใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่
ใช่ค่ะ
แบ่งกันคนละครึ่ง
แว่นหนึ่งอันเด็กสองคน
อ่า
แว่นหนึ่งอันเด็กสองคนก็คือคนละข้างเห
ลุงโป่งก็เลยใช
ใช่ใช่แบ่งค่นละครึ่ง
รอโอ้ย
ลุงโป่งก็เลยแบบว่าเอ้ยงั้นเราทำโครงการดีๆโครงการนี้ขึ้นมาดีกว่า
อ่ะค่ะ
ครับ
โดยแบกรับต้นทุนทุกอย่างไว้หมดเลย
ใช่
ให้ฟรีเลย
ฟรีเลยครับ
ค่ะ
และเมื่อลุงลุงโป่งจากไปคุณเล็กก็มาเป็นผู้สานต่อโครงการนี้เป็นเจนที่
ใช่ครับเป็นเจนที่สอง
เป็นเจนที่สอง
สอง
อันนี้ก็คือเจนหนึ่งอันนี้เจนสอง
อ่าแล้วอะไรคือทำให้คุณเล็กบอกว่าเอ้ยเราสืบต่อเจตนารมณ์อันนี้ของลุงโป่งดีกว่า
ก็ต้องขอพูดตรงๆเลยว่าความดีของลุงนะเราก็อยากทำความดีต่อเวลาเราทำจริงตอนที่เราลงมือจริงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกเราภูมิใจเราดีใจแบบสุดๆอะแล้ววันหนึ่งถ้ามีคนมารับแว่นหนึ่งร้อยคนสมมตินะจริงๆก็ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยคนเราดีใจห้าร้อยครั้งต่อวัน
อืม ค่ะ อืม โอ้
พิเศษมากมันเป็นความรู้สึก
ใจเราฟูห้าร้อยครั้งอ่ะ
ฟูมาก
คือภาพที่คุณเล็กเห็นก็คงจะเห็นมานานแล้วเพราะว่าลุงโป่งทำมาจะเกือบสามสิบปีแล้วเนี่ย
ใช่แล้วครับใช่ตอนแรกที่เรายังไม่ลงมือเนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะพอเรามาทำเนี่ยทุกวันนี้เรารู้สึกทันทีเลยว่าฉันหยุดไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ภาพที่
ต้องทำต่อ
ภาพที่คุณเล็กเห็นคือยังไงเวลาคนที่เขาไม่มีแล้วเขามารับแว่นฟรีจากเรา
ครับ เขา โอ้บางคนก็ร้องไห้บางคนก็ดีใจบางคนมาแต่ดึกบางคนก็แบบ
อืม
ตาจะบอดแล้วเหลือข้างเดียว
โอ้ย
ไม่รู้จะไปไหนหมอก็บอกมันไม่มีทางแล้วบางทีมาที่เราผมก็เป็นคนวัดตาเป็น
อืม
optician พอนี้เราวัดตาปุ๊บพอเขาได้ดีขึ้นมาโอ้โหเรารู้สึกแบบมหัศจรรย์มาก
อ่าหรือ
ค่ะ
ว้าวสุดๆนะครับ
บางคนไปทำอาชีพได้ต่อถูกไหม
ค่ะ
ใช่แล้ว
คุณป้อมยังไงบ้าง
เขาก็ขอบคุณเราอย่าง
ก็ก็ขอบคุณค่ะ
อืมเอาจริงๆ
อืม
อย่างเหลือเชื่อ
อยากจะบอกคุณผู้ชมนะ
ครับ
ระหว่างที่เราฟังทั้งคู่เล่าอ่ะ
อือฮึ
แล้วทั้งคู่อ่ะน้ำตาคลอ
ใช
ครับ
คือมั่นคงเป็นความตื้นตันที่แบบว่าได้เห็นคนหนึ่งที่เอาจริงๆอ่ะอย่างทุกคนที่แบบมีปัญหาเรื่องสายตา
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
แล้วไม่มีแว่นอ่ะ
อืม
มีปัญหาแต่เขาไม่มีตังค์อ่ะแล้ว
ใช่
ใช่แว่น
มาเขาได้แว่นตา
ครับ
มันทำให้เราใจ
เนาะ
ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องแว่นราคาสูง
ฟูนะ
เราก็อยากทำให้
ใช่
ใช่
คนที่มีโอกาสที่แบบคนที่ไม่มีรายได้ หรือคนจนจริง ๆ เนี่ยเขาได้มีโอกาส
ที่เขาไม่มีโอกาสเขาได้มีโอกาสได้มองเห็น
ใช่มีโอกาสได้มองเห็นชัด
ชัดอืม
การมองเห็นชัดเนี่ยคือเป็นอะไรที่มันสำคัญต่อชีวิตสุด ๆ เลยพอเขาจะ
อืม
ค่ะ
ได้เปิดทางเขาให้เขาได้นะครับ
ค่ะพี่ป้อมยืนตรงนี้แล้วพี่ป้อมยังรู้สึกแบบน้ำตาลื้นเลย
น้ำตาใช่
ร้องตลอด
กับ ร้องตลอดเลยเหรอ
ร้องตลอด
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะพี่ป้อมเล่า
ยิ่งเล่ายิ่งร้อง
เออ
ให้เราฟังหน่อย
เออคือปลื้มใจที่เราได้ช่วยเหลือคน ให้แสงสว่างจากคนอื่น เฉย
อือฮึแล้วลุงโป่งนะวันที่ลุงโป่งจะจากไปลุงโป่งได้ฝากอะไรพี่ป้อมไว้ไหมคะ
ก็บอกว่าให้ทำโครงการนี้ตลอดไป
อืมเขาก็
อืม
ไม่ให้หยุด
บอกว่ารุ่นหลานด้วยแหละ
ครับเคยมีบางเคสไหมที่รู้สึกว่าโหเราฟังแล้วเรารู้สึกแบบใจฟูที่สุดที่
ให้ทำไป
เคสประทับใจ
เคสประทับใจอ่ะ
ของพี่ป้อมมีไหมคะ
เอ่อ ก็มีค่ะ คือแกได้แว่นไป แกก็ดีใจมาก บอกเห็นรถ เห็นโลก ส แสงสว่าง แสงสว่างใหม่ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
อืม
จากเขานี่อยู่ในโลกมืดมน
อืม ค่ะ
ใช่
เราเป็นคนมอบแสงสว่างให้กับเขา
ใช่
โ
ค่ะ
อืม
ห ซึ่งพี่พี่ป้อมเนี่ยเป็นภรรยาที่อยู่เคียงข้างลุงโป่งมา
ค่ะ
โดยตลอด เราก็ต้องคอยสนับสนุนแม้ว่าคุณผู้ชมจะบอกเลยนะว่าการแจกแว่นกับผู้ยากไร้ฟรีเนี่ยนะคะมีค่าใช้จ่ายนะ
อืม
ต่อเดือนถึง สองแสน บาทเลยเหรอคะพี่ป้อม
ก็ถึงถึงค่ะถึงถึง
มูลค่าถึง <chuckles>
อ๋อ
ต่อเดือนสองแสน
แล้วเราเราที่เป็นผู้อยู่เคียงข้างลุงโป่งเราไม่แบบพ่อเราลดจำนวนลงไหมหรืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะเราเห็นคน เคยเห็นคนมารับ มี ดีใจนะ เราก็ดีใจไปด้วยอะ
เออใช่ไหมคะ
ใช่ก่อนที่เขาจะเสียเนี่ยเขา
เอางบเอางบมาจากไหนอะคะ
เออนั่นน่ะสิฮะ
เคยสั่งไว้แล้ว
ก็งบเราเองเนี่ยแหละค่ะ
งบเราเอง
โอ้โหทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ไหวเหรอครับถามจริง
ก็เรามี มีขายด้วยไงคะ
อ๋อ
ก็คือ
มีขาย
ขาย
มีจำหน่ายด้วยคือเอากำไรจากส่วนที่ขายแว่น
ด้วยอืม อา
ให้กับผู้ที่มีกำลังทรัพย์เนี่ย เหมือนกับคนที่เราเวลาสมมตินุ้ยซื้อแว่นเนี่ย
เออ
นุ้ยก็ได้ทำบุญด้วยถูกไหมฮะ
อาใช่ค่ะ
ถูก
กำลังจะพูดเลยเพราะว่าเดี๋ยวตัวเองจะซื้อจะซื้อคอนแทคเลนส์เดี๋ยวจะได้ประสานที่นะเพราะว่าอย่างเงี้ยเราก็เป็นผู้สนับสนุนได้ทางอ้อมใช่ไหมแบบจะตัดแว่นจะซื้อ
อ๋อ ใช่
อาได้ค่ะ
สินค้าหรือถ้าอยากสนับสนุนเงินไปเลยว่าเฮ้ยขอร่วมทำบุญได้ไหมคะพี่อย่างเงี้ย
อาได้ค่ะได้
ไม่
ก็ได้เลย
ก็ได้
ค่ะได้
แล้วแล้วแล้วจะไปรับแว่นได้ที่ไหนล่ะฮะ
อ๋อ เออหรือใครอยากจะไป
อ้อ
อ้อ
ประกอบ
ใช่
ก็
แว่น
เป็นผู้
ร้านแว่นตาคนจนสาขา สอง นะคะ
ที่ไหน
สาขา
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ฮะ
สองก็อยู่วงเวียนใหญ่
แต่ตรงตรง
อ๋อวงเวียนใหญ่นะคะ
วงเวียนใหญ่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครจะไปอุดหนุน
ฝั่งออกลาดหญ้า ใช่
คือซื้อแว่นได้เลยตัดแว่นวัดสายตาพร้อมเสร็จสรรพมีกี่สาขาคะ
ตอนนี้สาขาที่เราแจกหลักๆมีสี่สาขานะครับมีวงเวียนใหญ่
อืม
มีอนุสาวรีย์ชัยมีสี่ย่าน
ค่ะ
แล้วก็มีบางบัวทอง สี่สาขาที่
อ๋อ
เอ่อแจกแว่นรับบัตรคิวตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ
ค่ะ
อ่
จ้ะ
ครับ
วันไหนกับวันไหนอะฮะ
า
วันหวยออกวันที่หนึ่งกับที่สิบหก
หนึ่งกับสิบสิบหก
อ๋อวันหวยออก
ก็ดีนะคะ
อ๋อ
อ๋อหนึ่งกับสิบหก
จำง่ายดี
จำง่ายจำง่าย
จำง่ายด
จำง่าย
ี
จำง่าย
เลย
ค่ะ
คือ
เนอะ
ครับ
คุณโปร่งค่ะ จะให้คนที่เล่นหวย
เขาคิดไว้
อ๋อ
มารับแว่นฟรี
เอ
เออไม่
เออเนอะ
อ
ถูกหวยก็อย่างน้อยก็ได้
เนี่ย
ยังได้แว่น
แว่นเนาะ
อันนี้ไม่ต้องเสี่ยงอ่ะ
ฟรี เออไม่ต้องเสี่ยงก็ได้
เออ
<laughs> มา
เลย
ใช
ได้เลย
แถม
่
ค่ะ
เห็นชัดด้วยนะคะโอ้โหวันนี้เป็นเรื่องราวประทับใจมากขอบคุณพี่ป้อมและพี่เล็กด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ